ทำไมเธอทำมือสัญลักษณ์ขาลั่น
หนูกำลังขอความเมตตาจากฟ้าค่ะ
แต่ดันซวยเจอซาตานจากนรกอย่างฉัน
พี่โซ
อย่ามาเรียกชื่อฉัน อย่าทำเหมือนว่าสนิทสนมกัน เพราะเธอไม่ใช่ผู้หญิงที่ฉันรู้จักอีกแล้ว
คำพูดของเขาพร้อมแววตาจ้องเขม็งทำให้ตัวเล็กหวาดกลัวจนต้องก้าวถอยหลัง แม้ใบหน้าหล่อกับความสูงหุ่นดีจะไม่ได้แปรเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนมากนัก แต่นิสัยใจคอของเขากลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
สวัสดีนักอ่านที่น่ารักทุกคนจ้า วันนี้กลับมาพบกับนิยายรักสุดฮอตกันอีกครั้ง แถมครั้งนี้ในการยะมากับพระเอกธงแดงที่แซ่บสุดๆ บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เนื้อเรื่องเข้มข้น ครบรสมากๆ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้ามาฟังรีวิวกันเลยดีกว่า กับนิยายเรื่องนี้เลยจ้า เผด็จการรักคลุ้มคลั่ง เรื่องนี้เป็นผลงานจากคุณนักเขียนโฉมงามสุดสวย เผด็จการรักคลุ้มคลั่งเป็นเรื่องราวของหญิงสาวนามว่าเกวลิน เธอนั้นเติบโตมาพร้อมกับพี่ชายเพียงแค่2คนทำให้เธอนั้นรักพี่ชายของเธอเป็นอย่างมาก แต่ทว่าพี่ชายของเธอเนี่ยก็พลาดท่าเสียทีให้กับเพื่อนสนิทของเขา หลอกให้เขานั้นลักลอบของผิดกฎหมายทำให้พี่ชายของเขานั้นต้องถูกจับกุม และเพราะทางการเนี่ยไม่อยากให้เป็นข่าวใหญ่เพราะว่าความสะเพร่าของระบบ จึงทำให้พี่ชายของเธอนั้นอาจจะถูกทางการสั่งเก็บก็เป็นได้ เพื่อไม่ให้ข่าวเสียหายนี้หลุดออกไปจนสื่อได้รับรู้โชคยังดีที่เธอนั้นยังมีคนที่รู้จักและพร้อมที่จะช่วยเหลือเธอกับพี่ชาย แต่ทว่าการที่จะช่วยพี่ของเธอได้นั้น เธอก็ต้องทำอะไรเสี่ยงๆเพื่อพวกที่มีอำนาจนั้นจะได้ไว้ชีวิตพี่ชายของเธอ เกวลินต้องหาทางเข้าไปอยู่ใกล้กับมาเฟียสุดโหดอย่างโซแบดซึ่งความจริงนั้นทั้งโซแบดและเกวลินนั้นเคยเป็นแฟนกันมาก่อน แถมทั้งคู่เนี่ยยังเป็นรักแรกของกันและกันอีกด้วย แต่ทว่ามันก็มีเหตุที่ทำให้เกวลินนั้นต้องทอดทิ้งอีกฝ่ายออกมาเพราะเหตุผลบางอย่าง การที่เธอจะกลับไปอยู่ใกล้เขาในตอนที่เขาเปลี่ยนไปแบบนี้มันไม่ได้ง่ายดายนัก แถมเกวลินเนี่ยยังต้องตามหาหลักฐานบางอย่างที่จะทำให้แก๊งมาเฟียของเขานั้นต้องถูกกวาดล้างไปอีกด้วย งานนี้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยสำหรับเธอที่เป็นเพียงแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆเท่านั้น แต่เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องแลกมากับชีวิตของพี่ชายทำให้เกวลินเนี่ยยอมที่จะเสี่ยงชีวิตของตัวเองตามแผนการของทางการ เธอนั้นเข้าไปเป็นหญิงสาวที่ต้องถูกคัดเลือก เพื่อให้โซแบดนั้นต้องเลือกไปสนองความต้องการของตัวเอง และเมื่อโซแบดได้เห็นเธอ ความโกรธแค้นเนี่ยก็ก่อตัวขึ้นอีกครั้ง และเขาเนี่ยก็ไม่ได้เลือกเธออย่างที่เธอต้องการอีกด้วยทำให้เกวลินเนี่ยต้องทำสัญลักษณ์บางอย่าง สัญลักษณ์บางอย่างที่มีแต่เธอกับเขาเท่านั้นที่รู้ และมันจึงทำให้เกวลินนั้นถูกโซแบดเลือกในที่สุด แต่ทว่าการถูกเลือกของเธอในครั้งนี้ เธอกลับต้องมารองรับอารมณ์เดือดดาลของเขาที่ยังคงฝังใจเจ็บไปกับการที่เธอนั้นได้ทิ้งเขาไป ไหนจะต้องมาโดนกลั่นแกล้งจากผู้หญิงของเขาไม่เว้นวัน งานนี้เนี่ยเธอจะอดทนต่อไปได้อีกนานแค่ไหน และเกวลินเนี่ยจะหาหลักฐานที่ทางการต้องการเพื่อไปช่วยพี่ชายของเธอได้หรือไม่ หากทุกคนอยากรู้เรื่องราวต่อจากนี้ก็สามารถเข้ามาอ่านเรื่องนี้กันต่อได้ฟรีที่แอป readAwrite Tunwalai และติดตาม Ebook ได้ที่ meb เร็วๆนี้จ้า การัณยจะบอกว่าเรื่องนี้ของคุณโฉมเนี่ยเป็นนิยายที่มีกลิ่นอายแตกต่างจากทุกเรื่องที่การัณยได้เคยทำรีวิวมาเลย เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีเส้นเรื่องที่มีความจริงจังอยู่ และก็ยังเป็นเส้นเรื่องที่หนักเอาการอีกด้วย แต่ทว่ามันกลับเป็นเส้นเรื่องที่ทำให้นิยายเรื่องนี้เนี่ยกลมกล่อมมากๆ การเดินเรื่องเนี่ยอาจจะเน้นที่เส้นเรื่องรักเป็นหลักก็จริง แต่เส้นเรื่องรองนั้นกลับเป็นส่วนเสริมให้มูดและโทนของเรื่องนั้นดูมีมิติ ไหนจะตัวละครต่างๆที่มีเข้ามาเสริมทับให้เนื้อเรื่องดูน่าสนใจและตื่นเต้นมากขึ้นไปอีก บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นผลงานที่โดดเด่นและน่าสนใจมากๆ การเดินเรื่องเนี่ยรวดเร็วและฉากรักก็ยังคงทำถึงเหมือนเช่นทุกเรื่องที่ผ่านมา แต่คุณโฉมเนี่ยก็ยังเพิ่มความแปลกใหม่บางอย่างลงไปให้เนื้อเรื่องเนี่ยดูไม่จำเจ บอกเลยว่าเรื่องนี้ของคุณโฉมเนี่ยเป็นนิยายที่การัณยชอบในกลิ่นอายความแปลกใหม่บางอย่างที่ถูกใส่เข้ามา เพราะฉะนั้นในการัณยจึงอยากให้ทุกคนได้เข้ามาอ่านเรื่องนี้กันเยอะๆแบบที่การัณยได้อ่านกันนะจ๊ะ เพราะถ้าหากใครที่พลาดเรื่องนี้ไปแล้วแล้วก็บอกเลยว่าคุณจะต้องเสียดายอย่างแน่นอนจ้า สุดท้ายนี้หากนักอ่านท่านไหนชื่นชอบคลิปรีวิวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามการัณยไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า